สวัสดีครับ เอฟ ซี พี่น้องอันเป็นที่รักยิ่งครับวันนี้ผมเรามาเช็คอัน แม่พันธุ์กระต่ายนะครับ ว่ามันพร้อมที่จะผสมหรือยังนะครับ ตอนนี้แม่พันธุ์ตัวนี้นะครับก็เกิดวันที่หนึ่งมกรานะครับ ตอนนี้อายุห้าเดือนกว่าเยอะหกเดือนแล้วครับ เพราะฉะนั้น ผมก็มาเช็คน้ำหนักว่า มันพร้อมที่จะผสมหรือยังนะครับ น้ำหนักคนที่ระยุที่ต่ำสุดก็ สองโลครึ่งนะครับหรือว่าสูงสุดก็สามโลครับประมาณนี้ ที่มันสามารถที่จะพร้อมผสมแล้วก็เลี้ยงลูกเพื่อสมบูรณ์ได้นะครับเดี๋ยวผมเรามาชั่งน้ำหนักเบิ่งครับ กระต่ายแม่นี้เนาะ แม่แม่แม่สาวครับแม่สาวแม่ใหม่ ตอนนี้สองโลครึ่งนะครับ สองโลครึ่ง ตัวนี้สองโลครึ่งนะครับ อีกตัวนึงครับ หนึ่งตัว เนื้อแน่นสมบูรณ์แข็งแรงครับ ตัวนี้ สองโล หกขีดครับผม โอ้เหมาะสมเหมาะสม สมบูรณ์ครับ ก็โตเต็มวัยครับ อันเหลืออีกแม่นึง อีแม่นึงนี่เป็นดำภูพานสามนะครับเดี๋ยวผมมาชั่งน้ำหนักเบิ่ง นี่เลยมานี่เลย ตัวนี้เป็นดำภูพานสามครับ เดี๋ยวจะลองชั่งดู ว้าวได้ได้ได้ สอง สองโลเจ็ดขีดครับ เกินครึ่งเกินครึ่ง ดำภูพานสามครับ ดำภูพานสาม ไปเข้ากรงเข้ากรง เอาละ เดี๋ยวดำภูพานสาม เดี๋ยวดำภูพานสามนะครับ แม่นี้เนาะ เดี๋ยวผมเรามาผสมกับ พอนี้ครับ ภูพานหนึ่งได้จากศูนย์นี่ ส่วน ส่วนซุมนี้นะครับ นิวซีแลนด์ลูกผสมดำภูพานนี่ ผมเราไปผสมกับ ไทยสีป่านะครับ เดี๋ยวจะทำสีป่านะครับ แม่นี้ กับแม่นี้ครับ กับแม่นี้ผมเราทำสีป่าครับผม เอา คลิปนี้ก็มาอัปเดตเล็กๆน้อยๆอีแล้วครับพี่น้อง อ่านี่ ส่วนสีป่าเราอยู่ไหนพอพันเรา เอาไป ออกกำลังกายครับช่วงนี้ พกขนาดฝนตกครับพี่น้อง อ่า ไทยสีป่าอยู่นี่ต้องอยู่กับป่านี่ อุ้ย อ้อบ่ เนี่ยก็อยู่กับธรรมชาติครับอืม อยู่กรงใหญ่ครับออกกำลังกายท่า อ้าว ครับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับพี่น้อง อืม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม